มาเร็วๆ พาออกกำลังกาย มันอ้วนเกินแล้วเจ้าน่ะ ขี้ผุอังลังอยู่นี่ เร็วๆ มาเร็ว มาเร็ว เร็วๆ ออกกำลังกาย ครับ สิตกน้ำวะ ตกน้ำวะ มาเร็วๆ ๆ ออกกำลังกายหน่อย อ้วนเกินแล้ว เร็วๆ นี่ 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 โอ้ย อย่าคร้านปานนั้นเลย <laughs> เร็วๆ อย่าคร้าน มันสิบ่จ่อย อ้วนเกินแล้ว มา มาแล้ว มาแล้ว มาไหม ครับ อะจุ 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 ออกกำลังกายครับ ต้องให้อุ้ม เอาบ่ต้องอุ้ม อุ้ม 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 โอ้ย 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 เออ เมื่อยแล้วบ่ ลิ้นทาง <laughs> โอ้ย ฮะ ขึ้นมอนเร็วๆ โอ้ย บ่อยากออกกำลังกายว่ะ มันสิจ่อย มาเถิน มาเร็ว มาเร็ว บรรยากาศสวยๆ เห็นบ่นี่ ตึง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  ตึงตึงตึง มาเร็ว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  มาเร็ว มันจะสิขี้คร้านปะนะ มันสิบ่จ่อยนะ มาเร็วเร็ว มาแหม โอ้ยเนาะ สิตก สนใจยังอยู่หั่น มาเถิน มาเถิน มาลงมา ออกกำลังกายก่อนเร็ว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  ยังลูก หนาวแล้วบ่ คร้านแล้วติ หนาวแล้วบ่ อุ้มมาสิ อ่ะ แตะมือก่อน แตะมือก่อน นั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลง แตะมือ แตะมือ แตะมือก่อน อ่ะ ขอมือ โอ้ย จะมันบ่รู้เรื่องครับ ขอมือก่อน เออ ขอมือครับ ไป บรรยากาศสวยๆ บรรยากาศสวยๆ นะ นี่ล่ะ อ้าย แต่ก่อนก็พาอ้ายมาเล่นจังซี่ล่ะ ด่างนั่นบ่รู้จักบ่ เมื่อคืนฝันเห็นมันอยู่เมื่อคืนนี่ ฝันเห็นหมาบักด่าง ว่าเจ้าของสิกลับบ้านว่าซั่น ไปสิท่าขี่เครื่องบินแล้ว กำลังสิขึ้นเครื่องบินแล้ว บักด่างบัดมาแต่ไสผู้เอิ้นใส่ มาสั่งมาลากันแล้วมันว่า โอ้ย คิดฮอดว่าซั่น ไห้นำหมาเมื่อคืนในฝันเนาะ โอ้ย กัด ตะกัดกันแท้ ไป ลงไปครับ
อาบน้ำเลย ไป แล้วก็คิวถึงจะอาบ ก็เอาเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินเจ้าของมาดู ใส่เครื่องมาดู
มานั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็ว เอา ท่านได้ให้แตะอยู่ แตะมือ นั่งลง นั่งลง แตะมือ เออ เอาไหม แตะมือครับ แตะมือ เออ นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอาท่าใดบ้าง ว่า โอ้โห อย่าคูบจังซั่นเด้ล่ะ อย่าคูบไม่ล่ะ คูบมันสิได้กินบ่ลูก แล้วจังไดลูก ค่อยก่อน ค่อยก่อน